เอาแล้วไม่หยิบอันบนล่ะมันถูกกว่ากันน่ะเห็นไหมน่ะ
เนี่ย
เออ
มันถูกกว่ากันก็จริงแต่แม่ได้บอกว่าอย่าใช้เงินเกินตัว
มันจะเกินตัวยังไง
ดูดู มันเลยหัวได้ไป
ฮะ
มันเลยหัวได้ไป
กูหมายถึงราคา
เต้ยจะเชื่อแม่เต้ยหรือเต้ยจะเชื่อฟางเต้ยก็ต้องเชื่อแม่เต้ยอยู่แล้ว แม่บอกว่าต่อให้เรามีเยอะกว่านี้มีมากกว่านี้ก็อย่าใช้เงินเกินตัว เต้ยอยากได้อันนี้เต้ยยังไม่ซื้อเลยมันสูงมันสูงมันเกินหัวเต้ยไป
เต้ย
มันเกินตัวเต้ยไปเยอะ
มึงเอาอันบนน่ะมันถูกกว่า อะไรเนี่ยมึงก็เสยซะนี่ โอ้โห
อย่าใช้เงินเกินตัวเข้าใจไหม
อะไรคือเกินตัว
มันสูงเนี่ยมันเกินหัวไปเนี่ยมันสูงเนี่ยมันเกินตัว เอาจริงแค่หัวไหล่นี้ก็ไม่ควรซื้อเลยนะ
นั่นก็ต้องซื้อข้างล่าง
เยี่ยม
เหรอ
ผมจะทำพอดแคสต์นะเผื่อมีคนอยากรู้เกี่ยวกับการเงินของผม
เขาไม่อยากรู้อ่ะกูดูแล้วเนี่ย